เช้านี้ยายปันอยู่ที่บางแสนนะคะ อยู่ที่หาดบางแสนมาทบทวนความทรงจำวัยเด็ก <laughs> ความทรงจำวัยเด็กว่าทะเลบางแสนนี่มันเป็นทะเลที่ รู้จักครั้งแรกรู้จักทะเลคันว่าได้มาบางแสนนี่มันคือรู้สึกว่าโอ้โฮ บ่ธรรมดาเนาะ ทะเลบางแสนซุมื้อนี้เทียบกับทะเลบางแสนในวัยเด็กของยายปัน มันก็บ่คือกัน มันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนแปลงเยอะ หาดบางแสนก็ได้รับการ ปรับปรุง บริเวณพื้นที่ชายหาดสำหรับ ให้นักท่องเที่ยวมาเล่น แต่ว่าความที่คือเก่าก็คือทะเลกับหาดทรายมันก็คือเก่า แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะมีทั้งด้านบวกด้านลบ นักท่องเที่ยวมาเยอะ การ เสริมสร้างความมีวินัยของนักท่องเที่ยว อันนี้สำคัญที่สุด จะทำให้หาดบางแสนสวยงาม สวยงาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเราได้ยาวนานสักเท่าไหร่นี่ขึ้นอยู่กับวินัยของนักท่องเที่ยว เพราะว่าถ้า แต่ละคนมาเที่ยวแล้วก็อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบ ต่อส่วนรวม และก็การมีวินัยของเจ้าของในการที่จะ บ่ถิ้มขยะ รับผิดชอบในส่วนที่เป็นขยะที่ตัวเองนำเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีขยะที่เป็นขยะพลาสติก จากขวดน้ำ อันที่เป็นใส่อาหารการกินต่างๆนี่แหละ ของเล่นของอิหยังจั่งซี้ มันก็จะเป็นเศษพลาสติกเนาะ ถ้าเรา เอามาแล้วแต่ละคนรับผิดชอบ เก็บคืนไปเนี่ยมันก็จะเฮ็ดให้หาดบางแสนสะอาดสวยงาม หรือว่า มันก็จะมีเศษก้นบุหรี่ด้วยที่ตามที่ยายปันย่างเบิ่งนี่นะ <laughs> มันก็จะมีที่เป็นเศษขยะนะ <laughs> ก็ยายปันก็คันถ้าย่างไปพ้อก็เก็บมาแหละ เอาเก็บใส่ถุงใส่ถุงเลยเก็บเนาะ เพราะว่า ช่วงที่เจ้าหน้าที่ยังบ่มา เพราะว่าทะเลมันบ่หยุดรอแม่นบ่ มันก็เกิดการเคลื่อนไหวคลื่นมันก็สิซัด ขยะลงไปจั่งซี้ เอาลงไปใต้ทะเลมันก็สิอาจเป็น อันตรายกับสัตว์น้ำต่างๆเนาะ เพราะว่าเศษพลาสติกเศษอิหยังที่มันเป็นอันนี้มันก็หลายเนาะ เพราะฉะนั้นยายปันก็ ด้วยความเป็นห่วง <laughs> ด้วยความเป็นห่วงเนาะ ช่วยกันรับผิดชอบต่อส่วนรวมเนาะ รับผิดชอบในการ อย่า ปล่อยอันที่เป็นขยะลงไปให้เป็นภาระของส่วนรวมเนาะ รับผิดชอบกับเจ้าของมันก็สิเฮ็ดให้หา บางแสนของเฮาหาดบางแสนในความทรงจำน่ะเป็นหาดบางแสนที่สะอาดสวยงามเฮามายามใดเฮาก็สิมีความประทับใจแม่นบ่ คือยามเวลาที่เฮาสิลงเล่นหาดเนาะ เฮาก็สิย่างเลาะหาหม้องใดสวยหม้องใดสะอาดแม่นบ่ยามเวลามาครั้งแรกอะหม้องใดสวยหม้องใดสะอาดเฮาก็รู้สึกว่าเฮาสิเลือกหม้องนี้แหละแต่ว่าถ้าเฮาย่างลงไปเฮาเห็นขยะ เราเห็นที่เป็นขยะเอาตรงนี้ไม่สะอาดตรงนี้เฮาก็บ่อยากอยู่แม่นบ่เฮาบ่อยากนั่งเฮาบ่อยาก ไปอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเฮาเองเฮาต้องรับผิดชอบเนาะรับผิดชอบคือการอย่าปล่อยให้ขยะลงไปทะเลนะ <laughs> เราต้องรับผิดชอบเนาะเฮาสิต้องบ่เฮ็ดอันใดที่เฮาบ่มักเฮาก็บ่เฮ็ดนะเฮาก็บ่เฮ็ด อันนี้ก็ฝากนักท่องเที่ยวทั่วๆไปเนาะ ท่านสิเฮ็ดให้หาดบางแสนของเฮามีคงความมีเสน่ห์คงความมีเสน่ห์สวยงามให้ แขกไปไทยมาเนาะผู้ใดมาเห็นบ้านเฮาก็ว่าโอ๊ยหาดทรายสวยทะเลสะอาดสวยงามหาดบางแสนนี่มันจะเป็นหาดที่มันเป็นพื้นที่หาดกว้างมันหาดมันบ่ชันน่ะนะมันเป็นเนินๆน่าเล่นเนาะเดี๋ยวเด็กน้อยอยู่บ้านก็สิลงเล่นน้ำเด้ลงเล่นน้ำที่หาดบางแสนนะคะวันนี้อยู่ที่หาดบางแสนค่ะ คุณตาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำเด้อ